ทวิตกี้หลังทุยตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงประมาณนี้นะคะ วิธีการตัดมีตลอดทั้งคลิปนะคะ ทวิตกี้หลังทุยตัดสั้นจะทำให้ผมเราดูหนานะคะ ผมก่อนตัดค่ะ ผมบาง ผมขาด ผมร่วงนะคะ ด้วยความที่คุณแม่ไม่สบายเนาะ ผมก็ขาดหลุดร่วงค่ะ ผมยาวผมบางนะคะ พี่ศรีก็จะมาขึ้นทรงตัดค่ะ เราจะตัดผมให้สั้นหน่อยนะคะ จะได้ดูแลง่ายสบายนะคะ ลดการหลุดร่วงด้วยค่ะ หลังจากกำหนดความยาวเสร็จแล้วนะคะ พี่ศรีก็ยกค่ะ เพื่อจะตัดให้เกิดการสไลด์นะคะ เราจะไล่ชั้นผมให้เป็นชั้นนะคะ ทุกคนจะได้ดูผมหนานะคะ กำหนดความยาวตามที่เราต้องการค่ะ ยกขึ้นตัดนะคะ เพื่อให้ผมเกิดการสไลด์ค่ะ หลังจากกำหนดความยาวส่วนของด้านล่างเสร็จแล้วนะคะ ชั้นความทุยค่ะ พี่ศรีจะใช้วิธีการเหลานะคะ ให้ได้ความทุยนะคะ ตามชั้นด้านล่างที่เราตัดไว้ค่ะ เราได้ฐานความยาวนะคะ สร้างความทุยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะ layer ค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ค่ะ เราจะไล่ชั้นผมนะคะ เพื่อให้เกิดความทุยค่ะ เราจะตัดด้านข้างเป็นกลมๆนะคะทุกคน ตัดเชื่อมความทุยค่ะ เพิ่มความหนาให้กับความทุยนะคะ เราจะไม่ยกมือสูงนะคะสำหรับชั้นนี้ค่ะ เราจะยกมือต่ำๆนะคะ ผมส่วนด้านหน้าเราก็จะหวีมาด้านหลังค่ะ กำหนดความยาวส่วนของด้านหน้าค่ะ สังเกตนะคะว่าผมบางนะคะ แล้วก็ผมร่วงค่ะ ผมขาดนะคะ ด้วยความที่คุณแม่เขาไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาตัดผมค่ะ ปกติก็จะมาตัดกับสีเรื่อยนะคะ แต่นี่ไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว คุณแม่บอกตัดให้สั้นหน่อยค่ะ เราจะตัดแต่งทรงนะคะ layer ให้ดูผมหนาขึ้นค่ะ ผมส่วนของด้านหน้าก็หวีมาด้านหลังนะคะ ตัดเชื่อมกับความทุยส่วนของด้านหลังค่ะ ซอยสั้น ปิดหูหลังทุยหรือทรงทวิตกี้นะคะ สังเกตผมด้านข้างนะคะ ผมร่วงค่ะ ผมชี้ผมบ้างค่ะ ข้างนี้ร่วงเยอะขาดเยอะมากเลยค่ะ เราก็จะตัดโดยวิธีการแต่งทรงผมนะคะ ให้เข้าที่ค่ะ ให้เป็นทรงนะคะ คุณแม่บอกจริงๆแล้วคุณแม่ไม่ชอบผมสั้นนะคะ เป็นคนไม่ชอบผมสั้นค่ะ พี่ศรีก็จะตัดเป็นทวิตกี้นะคะ หลังทุยค่ะ เหน็บหูได้นะคะ ในส่วนของด้านหน้าค่ะ คุณแม่บอกว่าอยากจะได้บ๊อบค่ะ พี่ศรีบอกว่าตอนนี้ยังไม่ต้องเอาบ๊อบนะคะ เอาซอยไปก่อนค่ะ ไว้ผมด้านบนนะคะ เขายาว เขาแบบไม่ร่วงแล้วค่อยมาตัดบ๊อบค่ะ แต่งทรงในส่วนของด้านล่างค่ะ เราจะตัดให้สั้นลงนะคะ หลังจากแต่งทรงส่วนของด้านบนเสร็จแล้วค่ะ พี่ศรีก็จะมาเก็บตรงท้ายทอยนะคะ เนื่องด้วยว่ามีลูกผมเยอะมากค่ะ เราจะแต่งทรงในส่วนของด้านหลังให้สั้นหน่อยค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นความทุยที่ชัดเจนขึ้นนะคะ เพราะว่าผมลูกผมด้านล่างเยอะค่ะ การที่เราไม่ตัดด้านล่างให้สั้นนะคะ เราก็จะไม่เห็นชั้นของความทุยค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้หลังทุยแบบนี้นะคะ ตรงไหนผมชี้ๆค่ะ พี่ศรีก็จะใช้บัตตาเลี่ยนค่ะ สะบัดเบาๆนะคะ ทวิตกี้หลังทุยค่ะ ทรงผมสั้นนะคะ เก็บขอบค่ะ เอาลูกผมออกนะคะ ตรงท้ายทอยค่ะ ลูกผมเยอะมากเลยค่ะ ใช้ปัตตาเลี่ยนสโลปนะคะ ในส่วนที่ชี้ๆออกด้านข้างค่ะ ทำแบบนี้ต้อง จับหัวลูกค้าไว้นิดนึงนะคะทุกคน เผื่อลูกค้าหงายหลังมา กระดกหัวมาค่ะ เดี๋ยวจะแหว่งเอาค่ะ ต้องประคองศีรษะลูกค้าไว้ค่ะ หลังจากขึ้นทรงในส่วนท้ายทอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ศรีก็จะตัดเชื่อมค่ะ เพื่อให้เกิดการสไลด์ที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ตัดซิกแซกค่ะ ให้ผมพลิ้วนะคะ ในส่วนของปลายผมค่ะ หลังจากสร้างความทุยส่วนของด้านหลังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการไดร์ก่อนค่ะทุกคน ไดร์เช็คทรงนะคะ ว่าผมที่เราตัดไปเมื่อกี้ค่ะ เรียบร้อยดีไหมคะ ต้องแก้ไขอะไรตรงไหนนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ การที่เราตัดผมแล้วเราไม่ไดร์ไม่เซ็ตทรงนะคะ ทุกคนเราก็จะไม่เห็นรายละเอียดของเส้นผมค่ะ เพราะผมบางคนนะคะ ชี้ฟูเนาะ ลอยตัวค่ะ ถ้าเราไดร์เราเซ็ตทรงนะคะ เราก็จะเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้นค่ะ เราก็จะได้แก้ไขนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนลูกค้าจะกลับบ้านค่ะ ถามลูกค้าว่าปัดไปทางไหนนะคะ ลูกค้าบอกแล้วแต่ช่างเลยค่ะ ส่วนของด้านหน้านะคะ ยาวไปค่ะ คุณแม่บอกเอาออกอีกนิดนึงนะคะ พี่ศรีก็จะเอาออกในส่วนที่หลอมแหลมค่ะ ตัดส่วนที่หลอมแหลมออกนะคะ ก็จะทำให้ผมเราดูหนาขึ้นค่ะ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ทวิตกี้หลังทุยค่ะ ทรงผมสั้นนะคะ คลิปยาวๆดูได้ที่ช่องแดงนะคะ จอมศรีซาลอนพระปิ่น 5ค่ะ พี่ศรีเอาไปลงไว้ที่นั่นนะคะ คลิปยาวทั้งหมดค่ะ layer ให้ปลายผมบาง ผมพลิ้วนะคะ งับเบาๆค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงทวิตกี้หลังทุย แบบนี้ค่ะ พี่ศรีก็บอกเดี๋ยวศรีจะเซตทรงให้นะคะ นานๆมาทีค่ะ พี่ศรีก็จะใช้ที่ม้วนเกลียวนะคะ ม้วนค่ะ ผมจะได้มีวอลลุ่มนะคะ คุณยายบอกลูกๆอยากให้ดัดผมค่ะ แต่นั่งนานนะคะ คุณยายไม่ค่อยสบาย ศรีก็เลยยังไม่ได้ดัดให้ค่ะ เอาไว้มารอบหลังก่อนค่ะ แข็งแรงขึ้นแล้วก็ค่อยดัดนะคะ เพราะว่าต้องนั่งหลายชั่วโมง เราก็จะเอาที่ม้วนไฟฟ้านะคะ ม้วนจนหมดทั้งศีรษะค่ะ เสร็จแล้วพี่ศรีก็จะหวีค่ะ เราก็จะได้ทรงทวิตกี้หลังทุย ผมดูเยอะๆแบบนี้ค่ะ ทรงผมซอยสั้น ทรงผมผู้ใหญ่ค่ะ ทรงผมพร้อมออกงานค่ะ หลังจากเราหวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราอยากให้อยู่ทรงนะคะ เราก็ฉีดสเปรย์ฝุ่นค่ะทุกคน สเปรย์ฝุ่น สเปรย์แข็งแล้วแต่เราเลยนะคะ เราก็จะฉีด ผมก็จะอยู่ทรงแบบนี้ค่ะ ตัดเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมทวิตกี้หลังทุยนะคะ ทรงผมสั้นค่ะ เซตเสร็จแล้วเราก็จะได้ทรงผมสวยๆแบบนี้ค่ะ ดูหนาๆนะคะสำหรับผมสั้นค่ะ